โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับจำนวน 500 บาทนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมทำได้จริงแน่นอนนะครับล่าสุดที่ผมได้รับมาเนี่ยอยู่ที่ 500 บาทเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Bucksify นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการหาเงินฟรี True Money Wallet หรือว่าสกุลเงินคริปโตได้ในเว็บเดียวเลยนะครับสมัครฟรีแน่นอนนะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดสมัครได้เลยนะครับผมทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับถ้าของใครนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่อยากสมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับผมก็สามารถค้นหาชื่อได้ที่ Google ได้เลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับ Bucksify นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับพอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดคำว่าสร้างบัญชีด้านล่างเลยนะครับสำหรับการสมัครนะครับผมมีการกรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับผม1เป็นชื่อผู้ใช้งานนะครับก็ให้เราตั้งเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงภาษาอังกฤษบวกกับตัวเลขก็ได้นะครับ2เป็นอีเมลนะครับผมให้เรากรอกอีเมลลงไปนะอีเมลไหนก็ได้ที่เราสามารถเข้ายืนยันอีเมลนั้นได้นะครับ2 3นะครับผมก็เป็นในส่วนของรหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับผมก็มาดูที่ประเทศนะครับผมถ้ามันขึ้นเป็นประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องแก้ไขอะไรเราก็ติ๊กถูกทั้ง2อันแล้วก็กดลงชื่อได้เลยพอเรากดลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเข้าไปยืนยันในส่วนของอีเมลด้วยนะครับเป็นการยืนยันการสมัครนั่นเองนะครับโอเคนะครับพอเราเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับเมนูแผงควบคุมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการยินดีต้อนรับนะครับชื่อผู้ใช้งานของเราระดับเลเวลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสถิตินะครับเป็นโบนัสประจำวันนะครับแล้วก็โบนัสความภักดีรายได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็ quest ประจำวันนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำธุรกรรมล่าสุดนะครับ10 รายการเนาะว่าเราเนี่ยได้ทำอะไรไว้บ้างนะครับได้รับคะแนนจากช่องทางไหนนะครับรวมไปถึงการถอนเงินด้วยนะครับที่ล่าสุดที่ผมถอนไปนะครับอยู่ที่500 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของหลักฐานการถอนเงินล่าสุดก่อนเนาะจำนวน500 บาทนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปที่ True Money Wallet นะครับ500 บาทนะครับเมื่อวันที่นะครับวันที่ที่ผมถอนเนี่ยวันที่26 ธันวาคมนะครับผมที่ผมทำการถอนเงินไป นะครับแล้วผมได้รับเงินนะครับในวันที่ 29 ธันวาคมนะครับผมทางเว็บเนี่ยก็ได้อนุมัติยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการเติมไม่ยากนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่ากุญแจนะถ้ายังไม่เติมเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูนะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ดูรายละเอียดการเติมเงินนะครับอย่าเติมในช่วงเวลาเที่ยงคืนหรือว่า6โมงนะครับให้เราเติมหลังจากนั้นนะแล้วเราก็กดเปิดนะครับพอเรากดเปิดมาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นของรางวัลหรือว่ามูลค่าที่เราแลกไปนะครับอยู่ที่500บาทมันจะมีคำว่าเติมเงินนะครับให้เรากดเติมเงินนะครับแล้วก็กรอกเบอร์ wallet ของเราทั้ง2ช่องกดเติมเงินรับเงินเข้า wallet ได้เลยนะครับแค่นั้นง่ายๆนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากเว็บไซต์นี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนเก่าที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับที่เคยใช้งานไปแล้วเนี่ยก็สามารถสมัครแล้วก็ทำต่อได้เลยนะครับผมเพราะว่าเว็บนี้เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับวิธีการทำเงินนะครับผมก็ดูตรงนี้นะครับจะมีแผงควบคุมนะครับเมนูทางด้านซ้ายมือเนี่ยสามารถเลื่อนได้นะทุกคนนะถ้าเป็นในมือถือสามารถเลื่อนได้นะครับเมนูแผงควบคุมก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะครับไม่มีอะไรเนาะเมนูที่2นะครับเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับมี3เมนูย่อยนะครับการถอนเงินเนี่ยมีสกุลเงินคริปโตสำหรับการถอนสกุลเงินคริปโตนะครับเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยนะครับว่าเราจะถอนเหรียญคริปโตไหนนะครับเราชอบเหรียญอะไรเราอยากจะรับเหรียญอะไรเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยนะครับซึ่งเว็บไซต์ Bucksify เนี่ยไม่ได้จำกัดกระเป๋านะครับเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญคริปโตตรงนี้นะครับขั้นต่ำของแต่ละเหรียญเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปดูได้เลยว่าต้องใช้กี่คะแนนในการถอนเหรียญขั้นต่ำเนาะบิตคอยน์เนี่ยจะต้องถอนที่ 75,000 คะแนนนะครับถ้าเป็นไลท์คอยน์นะครับผมก็จะอยู่ที่ 50,000 นะถ้าเป็นเหรียญอื่นล่ะ BNB นะครับ BNB เนี่ยก็จะอยู่ที่ 50,000 นะครับก็จะมีแค่ Ethereum นะที่มีในส่วนของรายการถอนเดียวเลยก็คือ 300,000 คะแนนในการถอนนะครับต่อไปนะครับผมเป็นบัตรของขวัญนะครับสำหรับบัตรของขวัญตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินในส่วนของ True Money Wallet นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของ AIS Lazada นะครับ PayPal นะครับแล้วก็ Shopee Pay รวมไปถึงอื่นๆก็มีให้เราแลกเยอะเลยนะครับเราก็สามารถเลือกดูได้ว่าเราเนี่ยจะแลกในส่วนของอะไรนะครับหลักๆก็จะเป็นในส่วนของ True Money Wallet เนาะเพราะว่าสะดวกและก็ง่ายกว่านะครับเรามาดูที่ True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นที่100 บาทนะครับสามารถถอนเงินได้สูงสุดที่ 1,000 บาทเลยนะครับสำหรับคะแนนในการถอนเงิน100 บาทเนี่ยเราจะต้องมี 28,900 คะแนนถึงจะทำการถอนเงิน100 บาทได้ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองนะครับว่าเราจะใช้เวลาทำกี่วันถึงจะครบ100 บาทนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่3นะครับก็คือในส่วนของการถอนเงินเนาะอันที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินทั้งหมดนะครับที่เราเคยถอนเงินไปจากเว็บไซต์นี้มันก็จะขึ้นให้เราทั้งหมดเลยนะครับล่าสุดเป็นในส่วนของ True Money Wallet 500 บาทนะครับรองลงไปเนี่ยก็เป็นในส่วนของการถอนเงินในส่วนของ Bitcoin นะครับที่ผมถอนไป2ครั้งเลยนะครับอันนี้ได้ลงรีวิวไปแล้วด้วยนะครับโอเคนะครับในส่วนของเมนูที่3เมนูใหญ่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการดูยอดคงเหลือของเรานะครับว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นยอดคงเหลือเท่าไหร่นะครับคะแนนของผมมีอยู่ที่ 9,637 คะแนนนะครับเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ 2.56 ดอลลาร์นะครับถอนไปทั้งหมดแล้วนะครับผมอยู่ที่ 350.1 ดอลลาร์นะครับ 350.1 ดอลลาร์เนี่ยคิดเป็นเงินบาทไทยทั้งหมดเท่าไหร่เราก็ไปที่ Google นะครับแล้วก็เขียนคำว่าแปลงค่า USD ราคาดอลลาร์ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 34 บาทจุด56 สตางค์นะครับซึ่งราคาดอลลาร์เนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะทุกคนนะ 350.1 นะครับเป็นเงินบาทไทยณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับอยู่ที่ 12,097 บาทจุด71 สตางค์นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปทั้งหมดแล้วนะครับจากเว็บไซต์ Bucksify นะครับต่อมานะครับผมประวัตินะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติข้อมูลของเรานะครับไม่มีอะไรนะต่อมานะครับผมเรามาดูช่องทางการทำคะแนนนะครับก็ช่องทางหลักๆเลยก็คือเมนูนี้นะครับเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบสำรวจนะครับผมก็ไม่ควรพลาดเนาะควรที่จะมีในส่วนของ Bucksify ไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันทำง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่องทางที่หาเงินได้จริงแน่นอนนะครับผมไม่มีการถอนเงินใดๆทั้งสิ้นที่มันมีปัญหาเนาะถอนเงินก็จ่ายทุกครั้งนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับวิธีการทำแบบสำรวจนะครับก็ให้เรากดแสดงนะครับกดเยี่ยมชมนะครับกดเปิดหน้าเว็บขึ้นมานะพอเรากดเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราเลือกนะครับในส่วนของแบบสำรวจได้เลยนะครับว่าเราจะทำตรงไหนกี่คะแนนเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะก็มีหลายเว็บไซต์อยู่นะครับที่เราสามารถเข้าไปทำแบบสำรวจได้นะครับเราก็ลองเข้าไปทำดูได้เลยนะครับผมนี่ครับกดเยี่ยมชมขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็มาดูนะครับนี่ครับเป็นการสมัครเว็บไซต์แบบสำรวจก่อนนะเราก็กดสมัครได้เลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของเมนูต่อไปนะครับเป็นของขวัญรายชั่วโมงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการกดเคลมคะแนนนะครับผมทุกๆ1ชั่วโมงนะครับเราสามารถเข้ามากดรับคะแนนได้เลยนะครับทุก1ชั่วโมงเนาะตรงนี้นะครับให้เราแก้แคปชั่นนะครับคลิกภาพที่มีดอกกุหลาบนะครับผมแล้วก็เลือกอันไหนที่เป็นดอกกุหลาบเนาะแล้วก็กดประมาณนี้นะครับกดเลือกได้เลยแล้วก็กดตรวจสอบนะครับพอมันขึ้นติ๊กถูกนะครับเราก็กดเรียกร้องตอนนี้ได้เลยนะตรงนี้นะครับผมได้รับคะแนนมาที่9คะแนนนะครับตัวนี้จะเป็นการสุ่มคะแนนเนาะซึ่งคะแนนแต่ละครั้งเนี่ยมันได้ไม่เยอะแต่เราสามารถกดรับได้ทุก1ชั่วโมงเลยนะครับเมนูต่อไปนะครับผมเป็น Leaderboard นะครับเป็นการจัดอันดับนะครับแบบรายวันและก็รายเดือนนะครับถ้าเราใช้งานในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมติดอันดับนะครับแบบรายวันก็คือผู้ใช้งานนะครับ10อันดับแรกเนี่ยก็จะมีคะแนนตอบแทนให้นะครับในกรอบสีม่วงด้านขวามือตรงนี้นะครับอันดับ1ได้รับ 10,000 คะแนนอันดับ2 5,000 คะแนนอันดับ3 2,500 คะแนนอันดับ4ถึง10เนี่ยได้รับ 1,000 คะแนนนะครับอันนี้เป็นคะแนนนะไม่ใช่เงินบาทไทยนะครับอันนี้เฉพาะรายเดือนรายวันนะครับอันนี้เป็นรายวันก่อนนะครับรายวันเนี่ยมีคนไทยติดอันดับอยู่ที่อันดับ9นะอันนี้อันดับ9นะครับต่อมาเป็นรายเดือนนะครับรายเดือนนี้ก็10อันดับแรกเหมือนกันนะครับมีคนไทยติดหรือเปล่าอันนี้ไม่มีคนไทยนะครับยังไม่มีคนไทยติดอันดับนะครับในส่วนของรายเดือนเนาะอันดับ1นะครับจะได้อยู่ที่ 100,000 คะแนนอันดับ2 50,000 คะแนนอันดับ3 25,000 คะแนนแล้วก็อันดับ4ถึง10เนี่ย 10,000 คะแนนนะครับถ้าใครใช้งานทุกวันแล้วก็ติดอันดับเนี่ยก็จะได้รับคะแนนแบบนี้ทุกเดือนนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำนะครับอ้างอิงและรับสำหรับการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับซึ่งช่องทางการแนะนำเพื่อนเนี่ยการแนะนำเพื่อนนะครับผมเราสามารถแนะนำใครก็ได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางนะครับอยู่ที่ความสามารถของเราเองว่าเราเนี่ยจะแนะนำด้วยวิธีไหนนะครับหนึ่งเลยคือการโพสต์ข้อความแปะรูปนะครับผมหรือว่าจะเป็นการทำเป็นคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube ลงในส่วนของ Facebook นะครับหรือว่า TikTok อันนี้เราก็สามารถไปทำกันได้นะครับโดยการใช้ลิงก์อ้างอิงของเราตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนต่อซึ่งการแนะนำเนี่ยจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองถ้าเราสมัครและเราไม่ใช้งานเลยนะครับก็จะไม่มีรายได้จากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนสมัครแล้วเพื่อนไม่ใช้งานเพื่อนไม่ทำเงินเลยอันนี้เราจะไม่มีรายได้เลยนะครับจากการเชิญเพื่อนเนาะต่อไปนะครับผมเป็น quest นะครับสำหรับ quest ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันนะครับเพราะว่ามันเป็น quest ประจำวัน quest ประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็มีการกรอกแบบสำรวจ10 ครั้งนะครับ20 ครั้งแล้วก็รับคะแนนจากการเชิญเพื่อน 2,500 คะแนนรับคะแนนจากการเชิญเพื่อน 5,000 คะแนนนะครับใน 1 วันถ้าเราได้รับคะแนนจากเพื่อนมาเราก็มากดรับภารกิจตรงนี้ได้อันนี้คือภารกิจประจำวันนะครับทำได้ทุกวันแต่เป็นภารกิจในส่วนของ quest ตลอดชีพเนี่ยก็คือมันทำได้แค่ครั้งเดียวถ้าเสร็จก็คือเสร็จเลยไม่ต้องทำอีกนะครับคะแนนเนี่ยมันได้ค่อนข้างเยอะนะแต่กว่าจะครบภารกิจเนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ทำมานานและได้แค่ 3 อันที่เสร็จนะครับในส่วนของ quest ตลอดชีพนะก็ประมาณนี้ในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับอัปเดตการถอนเงินล่าสุดนะครับทางเว็บเนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองสมัครใช้งานดูได้นะครับสมัครฟรีทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ